สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปรีวิวสินค้านะครับผมคันนี้เป็นเวฟ 125S นะครับผมลูกค้าสั่ง Projector Aes Bi-Xenon นะครับขนาดเลนส์2นิ้ว วงแหวนชั้นในสีขาวชั้นนอกสีฟ้า ใส่โคมยกไปสำเร็จเลยนะครับ เพื่อไปติดตั้งกับที่รถได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Aes Bi-Xenon นะครับ มันจะสวยแค่ไหน สว่างแค่ไหน แสงดีขนาดไหนนะครับ เราไปดูในคลิปกันเลยครับ
On your computer, there's more to me than people know. Some days I'm wrong, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
โอเคครับผมก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับพ่อค้าจะย้ำตรงนี้นิดนึงร้านพ่อค้านะครับอยู่ชลบุรีอำเภอศรีราชาอยู่บริเวณ หลังสวนเสือศรีราชานะครับผมใครที่อยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับมาติดตั้งมาพูดคุยปรึกษาหรือว่ามาขอทดสอบแสงจริงที่ร้านได้เลยนะครับทักแชทมาหาพ่อค้าได้เลยเดี๋ยวส่งเป็น location ให้นะครับผม การทักแชทมาขอ location พ่อค้าจะย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับว่า อย่าทักเป็นแชทเพจนะครับแชทเพจไม่สามารถส่ง location ได้นะครับให้ทักเป็น ไลน์หรือว่า Facebook ส่วนตัวพ่อค้านะครับผมก็ทักมาได้เลยส่ง location ให้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมันราคาเท่าไหร่ ราคาโคมเนี่ยพ่อค้าจะบอกก่อนว่าพ่อค้าจะไม่ได้แจ้งราคาโคมไว้ในนี้นะครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะใส่ได้เฉพาะเวฟ 125S มันใส่ได้ทุกรุ่นนะครับบางรุ่นแปลงบางรุ่นไม่แปลงนะครับมันใส่ได้หลายรุ่น แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่กับเวฟ 125S นะครับซึ่งราคาโคมรถแต่ละรุ่นมันก็ต่างกันนะครับถ้าใครจะสั่งสำเร็จยกโคมนะครับทักมาหาพ่อค้านะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะเช็คราคาโคมให้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือลูกค้าสั่งสำเร็จยกโคมเป็นโคมเทียมนะครับเวฟ 125S เนี่ยโคมแท้เนี่ยพ่อค้า ไม่ค่อยอยากจะทำให้แล้วนะครับเพราะว่า มันใส่ยากนะครับมันเปิดยากมากนะครับสำหรับโคมแท้นะครับใส่เป็นโคมเทียมดีกว่านะครับราคาประหยัดกว่าแต่ใส่โคมแท้เนี่ยใส่ยากนะครับก็แล้วแต่นะถ้าใครอยากได้โคมแท้ก็ใส่ให้ได้นะครับแต่ว่า แนะนำว่าเป็นโคมเทียมดีกว่ามันจะใส่ง่ายเปิดง่ายนะครับ ทีนี้สำหรับเวฟ 125S เนี่ยมันต้องแปลงนะครับนี่ตรงนี้พ่อค้าใช้กาวเรซินนะครับเพื่อเป็นตัวยึดโปรเจคเตอร์นะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับแน่นหนาไม่มีหลุดแน่นอน นะครับใช้กาวเรซินยึดนะครับ1ชุดนะครับอยู่ที่ 1,390 บาทไม่รวมโคมไฟหน้านะครับ หลายๆคนอาจจะบอกอุ้ยทำไมแพงจังนะครับเห็นในเว็บสีแดงสีส้มนะครับที่สั่งของกันนะทำไมมันถูกๆเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในคลิปนะครับไอตัว ราคา 200-300 พ่อค้าก็มีขายนะครับ แต่ว่าไฟหน้ามันไม่สว่างนะครับ ไม่ได้คุณภาพแบบนี้นะครับ ตัวนี้ 1,390 บาทได้อะไรบ้าง แค่อุปกรณ์ที่ได้ก็ต่างกันแล้วนะครับ ได้โปรเจคเตอร์ 1 ลูกนะครับ อาจจะเป็นขนาดเลนส์2นิ้ว 2.2 นิ้ว 2.5 นิ้วนะครับ หรือจะเป็นทรงเหลี่ยม ทรงกลม ทรงใบพัดนะครับ ทรงไหนก็แล้วแต่ราคาเท่ากันนะครับ ได้ไปเลย 1 ลูกนะครับ หลอดไฟหน้าซีนอน 1 หลอดนะครับพ่อค้าใส่ไปให้แล้วนะครับ แป้นสำหรับยึดกับขั้วหลอดต่างๆ อันนี้คือสำหรับรถบางรุ่นเนี่ยมาใส่ได้ตรงรุ่นนะครับ อย่างตัวนี้คือแปลงคือไม่ได้ใช้แป้นนะครับ แต่จะมีไปด้วย 1 ชุดนะครับสำหรับคุณที่สั่งไปติดตั้งเองนะครับ วิธีติดตั้งเนี่ยพ่อค้ามีคลิปสอนอยู่แล้วนะครับ สายสไลด์นะครับ1ชุดนะครับ ในชุดจะมีรีเลย์มีฟิวส์ไปให้เราพร้อมเลยนะครับ พร้อมไปติดตั้งเลย อินเวอร์เตอร์ CCFL สำหรับใช้ขับวงแหวนนะครับ1ตัว AC ballast ซีนอนนะครับ1ตัว นี่ได้ครบชุดแบบนี้เลยนะครับ อยู่ที่ 1,390 บาทนะครับผม อุปกรณ์ก็ต่างกันเยอะแยะแล้วนะครับ ส่วนเรื่องความสวยงาม มันจะสวยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นวงแหวน CCFL ไม่ใช่วงแหวนครอปเหมือนกับ โปรเจคเตอร์ราคาถูกๆนะครับจะใช้อินเวอร์เตอร์นะครับเป็นตัวควบคุมนี่นะครับ ปลั๊กอินเวอร์เตอร์นะครับจะตรงรุ่นแบบนี้นะครับ เราสามารถไปเสียบได้เลยนะครับ เวลาเสียบนะครับให้เราระวังนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับตัว pin ข้างในเนี่ยมันเล็กนิดเดียว นะครับเนี่ยมันเล็กนิดเดียว เวลาที่เราเสียบระวัง pin มันจะพับนะครับ ไม่เข้าในล็อกถ้ามันไม่เข้าเนี่ยไฟมันก็ไม่เดินนะครับ เราต้องเสียบให้ระวังนิดนึงนะครับ ระวังว่า pin มันจะพับแล้วเดี๋ยวก็จะทักหาพ่อค้าพ่อค้าวงแหวนไม่ติดอะไรแบบเนี้ยนะครับ ส่วนปลายสายนี่นะครับของอินเวอร์เตอร์ CCFL นะครับตัวนี้เรานำไปต่อกับไฟ DC นะครับไฟ DC คือไฟที่เปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟติดเลยนะครับ ตรงไหนก็ได้ต่อมาเลยนะครับ บวกลบ นี่พ่อค้าจะให้ดูนะครับนี่ สีดำนะครับก็คือขั้วลบ ต่อเข้าไป ปึ๊บสีแดงก็คือขั้วบวกนะครับ เราก็ต่อเข้าไป ทีนี้ถ้าเราต่อเป็นไฟ DC ปุ๊บเนี่ยเราเปิดสวิตช์กุญแจโป๊ะไฟวงแหวนก็จะติดเลยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับเป็นวงแหวนชั้นในสีขาวชั้นนอกสีฟ้านะครับ แบบนี้นะครับผม สวยงาม นะครับพ่อค้าถ่ายรูปไว้ก่อนนี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้วงแหวนจะเป็น CCFL นะครับจะดูมีมิติกว่าวงแหวนครอปเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ราคามันก็เลยต่างกันนะครับ ราคาวงแหวนก็สูงกว่าอยู่แล้วนะครับ แถมยังมีอุปกรณ์ส่วนควบค่อนข้างเยอะแยะ อุปกรณ์ที่มันมีเยอะแยะเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีไว้เพื่อให้มันเยอะนะครับ มันมีเพราะมันต้องใช้นะครับ ด้วยของสินค้าที่มันเป็นคุณภาพกว่าเนี่ย มันก็จะมี อะไรที่เยอะกว่านะครับ เหมือนกับว่า สังเกตดูว่าถ้าเราซื้อ ทีวีมาหนึ่งเครื่องนะครับรุ่นเก่าๆเนี่ยมันไม่มีรีโมทนะครับก็ลูกเล่นมันไม่มีมันทำอะไรไม่ค่อยจะได้นะครับก็เดินไปเปิดที่รถนะครับเดินไปเปิดที่ทีวี รุ่นใหม่ๆมามีรีโมทนะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ส่วนควบเพิ่มเข้ามาเพราะคุณภาพมันดีกว่าถูกไหมครับ ประมาณนั้นนะครับ มันไม่ใช่มีเพราะว่าอยากจะให้มันเยอะเฉยๆนะครับแต่ทีนี้ราคาตั้ง 1,390มันจะแค่สวยกว่าแค่นี้เหรอไม่ใช่นะครับผมเรื่องความสว่างเนี่ยคุณภาพของแสงเนี่ยต่างจากตัวถูกๆเยอะแยะเลยนะครับนี่พ่อค้าจะหันโคมไฟหน้านะครับ ไปฝั่งนี้ แล้วเดี๋ยวพ่อค้าจะเปิดไฟให้ดูนะครับโดยที่ตรงเนี้ยพ่อค้าได้ตั้งมือถือไว้อีกเครื่องหนึ่งนะครับเพื่อให้ลูกค้าดูว่ารถที่เขาวิ่งสวนเรามาเนี่ยตำแหน่งเขาอยู่แบบเนี้ยนะครับสวนเรามาเนี่ย มันจะแยงตาแค่ไหนนะครับสำหรับ Projector Bi-Xenon ขอพ่อค้าต่อสายแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผมเราลองมาดูแสงไฟหน้ากันนะครับนี่นะครับไฟหน้านะครับเป็นซีนอนนะครับเห็นแบบนี้เลยนะครับชัดๆนี่ Cutoff ตัดเป็นเส้นชัดเจนด้านบนไม่มีแสงด้านล่างสว่างโอ้ย ขออภัยด้วยนะครับพอดีตัวนี้ พ่อค้าต้องเอาของมาลองไว้ในลักษณะนี้นะครับเพื่อให้ระยะไฟเนี่ยมันได้นะครับประมาณนี้จริงๆมันจะต่ำไปหน่อยด้วยนะครับจริงๆมันต้องสูงกว่านี้แต่ว่าพ่อค้าหาของลองไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน นะครับสังเกตดูนะครับถ้าระยะนี้นะครับนี่นะครับในกล้องตัวนี้คือ ที่ระยะที่รถวิ่งสวนเรานะครับมันไม่มีอาการแยงตาเลยถูกไหมครับนี่พ่อค้าขึ้นจอให้ดูตรงนี้นะครับผมเนี่ย มันไม่มีอาการแยงตาเห็นไหมครับพอมันไม่มีอาการแยงตาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีสำหรับเรานะครับไฟเราจะสว่างแค่ไหนก็ได้ บางคนบอกว่าโอ้โหสว่างมากก็ไม่ดีหรอกเขาด่าพ่อเอามันไม่ใช่นะครับผมเรื่องความสว่างกับเรื่องอัตราการแยงตาเนี่ยมันคนละเรื่องกัน นะครับแล้วทีนี้เรามาดูไฟสูงกันสักนิดนึงนะครับว่าไฟสูงทำงานยังไงตัวนี้นะครับไฟสูงใช้ระบบ solenoid cut off นะครับไม่ได้ทำงานที่หลอดแต่ทำงานที่ตัวโปรเจคเตอร์นะครับเพื่อยก solenoid ขึ้นไปแบบนี้นะครับผม แน่นอนนะครับว่าไฟสูงเนี่ยมันต้องมีอาการแยงตาแต่ตรงเนี้ยคือระยะไฟมันไม่ได้นะครับจริงๆเนี่ยระยะไฟมันน่าจะต้องอยู่ประมาณนี้ นะครับ สังเกตดูนะครับมันก็จะยังไม่แยงตาแต่ถ้าเราเปิดไฟสูงปุ๊บเนี่ยมันจะต้องยกขึ้นไปแยงตาเขาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเราตั้งไฟต่ำเกินไปเนี่ยไฟสูงยังไม่แยงตาเขาเลยด้วยซ้ำ นะครับมันก็จะได้แสงคุณภาพแบบนี้นะครับ Cutoff คมนะครับแสงเข้มๆชัดเจนเลย นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับใช้งานได้จริงนะครับใช้งานแบบใช้งานจริงจังเลยนะครับไม่ได้มาใส่เล่นๆเหมือนกับพวก โปรเจคเตอร์ราคาถูกๆนะครับผมแบบนั้นเนี่ยใส่เล่นๆนะครับใช้งานจริงไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้คือ ออกแบบมาเพื่อใช้งานนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีลูกเล่นในประเภทว่าไฟกระพริบวูบวาบอะไรเหมือนกับตัวถูกนะครับผมตัวแพงๆเนี่ยจะไม่มีลูกเล่นนะครับแต่ว่าเน้นไปที่เรื่องการใช้งานนะครับได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับแบบนี้เลย นะครับ1ชุดอยู่ที่ราคา 1,390 บาทนะครับถ้าใครจะสั่งยกโคมก็ทักมาถามพ่อค้าได้นะครับเดี๋ยวพ่อค้าเช็คราคาโคมให้เพราะโคมไฟหน้ารถแต่ละรุ่นราคาไม่เท่ากันนะครับอย่างที่พ่อค้าบอกแต่สำหรับเวฟ 125S นะครับโคมเทียมเนี่ยอยู่ที่300 บาทนะครับผม เป็นโคมเทียมที่แบบ คุณภาพดีนะครับไม่ใช่โคมเทียมแบบราคาถูกๆทั่วไปโคมเทียมเองก็มีหลายเกรดนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าโคมแท้มีเกรดเดียวนะครับคือดีเลย นะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอานะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อค้าก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อค้าทำออกมานะครับแล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ